สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มาดูกันนะคะว่าลัคนาราศีพิจิก 16-30 พฤศจิกายนค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Happy Birthday นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ขอให้สุขสมหวังสมความตั้งใจทุกเรื่องราวนะคะ ขอให้มีโชค ด้วยนะคะ ขอให้มีโชคทุกท่านเลยค่ะ ขอให้พบเจอแต่ ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้โรคภัยไม่เบียดเบียนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวพิจิกช่วง 15 วันหลังของเดือนค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ตำแหน่งความรักสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองจะไม่ทายเรื่องความแตกแยกนะคะ จะทายก็แต่ เหตุการณ์ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ ของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกค่ะ เขาบอกมาว่า ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรความวุ่นวายต่างๆ อะไรต่างๆ นานาที่ผ่านมา สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เรามองว่าเริ่มคลี่คลายจาก ที่ว่าการติดต่อการพูดคุยการตกลงอะไรกันก็แล้วแต่ที่ว่ามันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มไหลลื่นละนะคะ เริ่มปลดล็อกแล้วนะคะ บางท่านค่ะนะคะ บางท่านที่มีปัญหา บางท่านใครที่มีปัญหา กับคนในครอบครัว กับผู้ใหญ่ในครอบครัว เราก็มองว่าเดี๋ยวมันเริ่มคลี่คลายละนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งนะคะ มาอุปถัมภ์คุณก็มีส่วนด้วยนะคะ ของชาวราศีพิจิก ส่วน ถ้าเป็นคู่รักเลยนะคะ ถ้าเป็นคู่รักเลย ช่วงนี้ให้ระมัดระวังแค่เรื่องของปากเสียง แล้วก็เรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์คุณด้วย อารมณ์เขาด้วยนะคะ อารมณ์ความคิดเห็นแตกต่างกันด้วย อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่คุณไป ระแคะระคายมา หรืออะไรก็ตามที่คุณไปคิดมากมา เขาบอกว่าคุณคิดมากนะคะ ตรงนี้คอยหันหน้ามาเคลียร์กันนะคะ หันหน้ามาคุยมาปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักแล้วก็มีคู่ครองค่ะนะคะ บางทีมันเป็นอารมณ์เป็นสาเหตุ หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้งานอาจจะยุ่นวุ่นไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็มีส่วนด้วยนะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ นะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันจริงๆ คุณก็เหมือนกับว่าพอคุณคุยอะไรไปแล้วเขาเถียงอะไรมานะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองน้อยใจด้วยไหมอะไรประมาณนี้ด้วยไหมแต่ถ้าคุณคิดมากนะคะ เรามองว่าหันหน้ามาคุยกันดีๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักแล้วก็มีคู่ครองนะคะ แต่ถ้าใครเจอปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้เขาบอกว่าช่วงเนี้ยนะคะ มันเริ่มคลี่คลายลงละสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอนะคะ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ เรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่มันเริ่มปลดล็อกนะคะ มันเริ่มปลดล็อกเริ่มคลี่คลายนะคะ มาดูค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้าง ความเป็นครอบครัวบางทีบางครั้ง เรามองว่ามันก็เหมือนกับลิ้นกับฟันนะคะเพียงแต่ว่า อย่ามีทิฐิเป็นที่ตั้งก็แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะนะคะ มาดูค่ะคนที่มีประเด็นเขาบอกมาว่าคุณมองไม่เห็นโอกาสหรอกนะคะที่เขาจะตัดสินใจอะไรสักทีหนึ่งเพราะความที่เขาไม่รู้จักตัดสินใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคุณก็พยายามแล้วนะไม่ใช่ไม่พยายามพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะที่จะฉุดรั้งใจเขาที่จะทำดีเพื่อเขานะคะเพื่อขอความชัดเจนบ้างเพื่อขอความกระจ่างบ้างเพื่อขอสถานะที่มันชัวร์บ้างอะไรประมาณนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะคุณรู้ว่าเขาเป็นคนลักษณะที่ว่าไม่เลือกที่จะตัดสินใจอะไรสักทีนะคะ บางท่านตอนเนี้ยนะคะชาวพิจิกบางท่านต้องบอกก่อนนะบางท่านเท่านั้นนะคะ โอเคบางท่าน คุณก็น่าจะจบกับความสัมพันธ์มาเรียบร้อยแล้วบางท่านน่ะอยู่คนเดียวเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะแต่ถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้คุณรอความชัดเจนที่ว่า มันมองไม่เห็นไง ความชัดเจนที่คุณอยากได้จากปากเขาคุณจะไม่ได้รับตรงนั้นนะคะ มันเป็นการจบกันมาแบบชั่วพริบตาเดียวด้วยระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะต่อให้คุณปลูกต้นรักกันมายังไงต่อให้คุณสะสมความสัมพันธ์นานนานปีขนาดไหนก็ตามตอนเนี้ย นะคะเรามองว่ามันเป็นอะไรที่มันจบจริงๆนะคะบางท่านถึงขั้นที่ต้องเลิกราหย่าร้างนะคะตรงนั้น นี่คือสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูเขาคนนั้นของคุณสำหรับใครที่มีปัญหาใหญ่ๆเนี่ยโอเคมาฟังที่คนที่มีประเด็นเลยนะคะคนที่มีคู่รักคู่ครองนะคะมีปัญหาปลีกย่อยให้ฟังตำแหน่งแรกนะคะ มาดูนะคะเขาคนนั้นของคุณค่ะ เพราะว่าในตำแหน่งครอบครัวหรือในตำแหน่งคนที่ยังเป็นความรักกันอยู่เนี่ยจะไม่ทายแตกแยกนะคะถ้าจะแตกแยกมาตรงที่คนที่มีประเด็น มาดูกันนะคะเขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะ ช่วง15วันหลังของเดือนนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้าง โอเคเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะแบบที่ มันเร็วเกินก็เป็นไปได้นะคะมันมีเรื่องราวของการ support กันมันมีเรื่องราวของ เรามองว่าปัญหาของคุณอ่ะมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะมันก็เลยต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วเราก็เชื่อว่าบางท่าน อาจจะจบกันมาแล้วเป็นปี นะคะบางท่านนะจบกันมานานแล้วบางท่าน อาจจะเพิ่งจบก็ได้ด้วยแต่เรื่องราวตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆในความรักความสัมพันธ์เพราะมันมีเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวส่วนตัวเขาเองเขาก็ตัดสินใจแล้วเด็ดขาดแล้วนะคะเด็ดเอาคำตอบของตัวเอง นะคะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วว่าโอเคมันสายเกินไปแล้วที่จะหวนกลับมาเคลียร์ใจกันอะไรก็แล้วแต่หวนกลับมาพูดคุยกันแบบดีเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้นะคะ จบสนิทเลยทั้งคู่เลยตายแล้ว ทั้งคู่เลยค่ะขึ้นมาทั้งสองฝ่ายเลยเราก็มองว่าคุณกับเขานะคะในบางคู่บอกแล้วว่าในบางคู่ จบกันถึงขั้นเลิกราหย่าร้างนะคะตรงนั้นนี่ก็คือประเด็นนะคะถ้าจะมีติดต่ออะไรกันก็น่าจะเป็นการติดต่อ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคู่ถ้าจะติดต่ออะไรนะต้องเป็นการติดต่อในลักษณะเคลียร์ทรัพย์สินนะคะนี่คือบางคู่เท่านั้นนะคะที่มีการอยู่กินกันแต่ถ้าคุณเป็นแค่แฟนกันเฉยๆนะคะเราก็กลับมองว่าระหว่างคุณกับเขามันก็ชัดเจนละนะคะที่มันจบจนจริงๆนะคะส่วนตัวตนของคุณคุณก็เหมือนกับว่า รู้แจ้งเห็นจริงแล้วอะนะคะมันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ มันมีเรื่องของฐานะเข้ามาแทรกนะคะมีเรื่องของการ support การเงินเข้ามาแทรกกัน มาดูกันนะคะว่า ความในใจของชาวพิจิกค่ะนะคะความในใจของชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วแต่เรามองว่าคุณเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วก็ได้ ช่วงนี้มีเรื่องราวดีๆมากมายนะคะเรามองว่ามีเรื่องราวดีๆมากมายกำลังเข้ามาสู่คุณโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคุณอาจจะเป็นอะไรลักษณะที่ว่าเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วหันกลับมาอยู่กับครอบครัวตัวเองนะคะเพราะมันไม่มีทางออกอยู่แล้วนี่ที่ดีกว่านี้นะคะเขาบอกว่าคุณไม่มีทางออกอยู่แล้วที่มันจะมีอะไรที่ดีไปกว่ากลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะ ว้าว มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่ามันมีเรื่องของความจืดจางด้วยแหละมันมีเรื่องราวของการไม่ได้พัฒนากันด้วยนะคะรักกันอยู่กันแต่มันวนอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกมาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไปจับโป๊ะเขาก็ได้นะคะจับโป๊ะเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ หรือจับโป๊ะเขาในลักษณะที่ว่าเขามีคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ มีคนอื่น ก่อนหรือหลังก็ได้หมด นะคะแต่เรามองว่าคุณน่าจะคิดได้ว่า เขาน่าจะไปแอบมีอะไรกับคนอื่นน่ะ โอเคยื้อสุดกำลังแล้วค่ะเรามองว่าคุณยื้อสุดกำลังแล้วผลสรุปสุดท้ายแล้วตัวตนของคุณคุณอาจจะหวนกลับมานะคะ ให้ความสำคัญกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวแล้วล่ะเพราะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันไม่น่าจะสามารถไปต่อได้ละนะคะนี่ก็คือในใจของคุณ มันจบอะจบขึ้นมาตั้งกี่รอบเนี่ยฮะ มาดูนะคะ เขาคนนั้นของคุณค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิก เขาเป็นเลือกตัดจบเองอะ เรามองว่าการตัดจบของเขาก็คือการเห็นแก่ตัวนะคะเขาน่าจะกลับไปหาคนเดิมของเขาไหม หรือเขาอาจจะมีครอบครัวของเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเลือกตัดจบโดยที่ไม่สนใจใยดีอะไรเลยนะคะไม่สนใจความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ ว้าว เป็นเขาเอาคุณไว้เป็นแค่หนึ่งในคอลเลกชันไหมหนึ่งในตัวเลือกไหมคะเนี่ยค่ะเขาคุณเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกในความสัมพันธ์น่ะ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าเป็นฝ่ายชาวราศีพิจิกเอง นะคะก็ย่อมหมายถึงว่าเขาก็เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกคุณนะคะ ว้าวตัดสินใจแล้วค่ะเลือกที่จะจบตัดสินใจเลือกที่จะปล่อยวางตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันและก็อยู่อย่าง เรามองว่าอยู่อย่างมีเหตุมีผลนะคะ อาจจะคิดได้ว่าก็สมควรแก่เวลาก็ลองดูปล่อยคุณไปนะคะปล่อยให้คุณไปมีชีวิตอิสระนะคะตามเผื่อว่าคุณจะมีอะไรที่ดีกว่านะคะตรงนี้ ส่วนตัวเขาเองเหรอ ถ้าไม่ใช่ฝ่ายคุณมีคนของคุณนะก็ต้องเขามีคนของเขานะคะ เขาก็น่าจะมีคนของเขาจริงๆอะนะคะตรงนี้ เขามีคนของเขาล่ะ ที่ผลักดันเขาได้อะนะคะผลักดันเรื่องอะไรก็ได้โดยเฉพาะเรื่องของงานนะคะอาจจะเป็นคนผู้หญิงอาจจะเป็นคนที่มี power มากพอสมควรก็เป็นไปได้นะคะที่จะหนุนชีวิตเขานะคะนี่ก็คือความคิดของเขาที่มันออกจะเห็นแก่ตัวสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า <coughs> มาดูแนวโน้มค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะแนวโน้มของชาวฝั่งพิจิก นะคะพิจิก มาดูกันนะชาวราศีพิจิกค่ะ เขาบอกมาว่า นับจากนี้ไปคุณก็จะขอใช้เวลาทุกวันนี้ลืมเรื่องราวในอดีตก็ในเมื่อเขาไม่รู้จักรักษาหัวใจคุณไว้เองนะคะเขาไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเลยคุณก็จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเป็นอดีตนะคะแล้วทุกวันนี้เราก็มองว่าชาวพิจิกบางท่านมีโชคมาหานะคะชีวิตของคุณนะคะคุณกำลังหาความสุขกำลังหาความสำเร็จให้กับตัวเองพยายามสนใจในเรื่องแต่โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วในเรื่องของทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณบอกคุณไม่เอาแล้วอะจากการที่คุณต้องไปเลี้ยงดูปูเสือใครนะคะไปดูแล support ใครอะไรประมาณนี้ด้วยเพราะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณมอบให้เขาไปอะ กับสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมา มันช่างแตกต่างกันมันช่างไม่มีความยุติธรรมอะไรใดๆเลยนะคะตรงนี้นี่ก็คือสิ่งที่ชาวพิจิกเลือกนะคะเรามองว่าคุณเลือก ที่จะอยู่กับตัวเองเลือกที่จะมีความเข้มแข็งเพราะว่าคุณถือว่าโอกาสของคุณยังมีนะคะคุณหาความสุขได้ด้วยตัวเองคุณหาความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเพราะคุณเป็นคนอดทนนะคะเป็นคนที่ว่า ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อะนะคะเรามองว่าคุณล้มแล้วลุกขึ้นมาได้นะคะของชาวราศีพิจิกโอเคนะคะนี่ก็คือแนวโน้มฝั่งคุณนะคะจบเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ฟ้าใหม่มาเรียบร้อยแล้วอะไรที่ไม่ใช่เขาก็มาทำลายล้างให้ไม่ใช่อะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องกลายเป็นอดีตที่มันต้องลืมนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะเขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว คุณ มันเหมือนกับว่าชีวิตของเขาอะ มันสบายหรือเปล่า เรามองว่าแบบนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นฝ่าย เขาก็ทำคุณอะมันย่อมหมายถึงว่าความคิดที่เขาจะตัดสินใจตรงนี้เขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะอาจจะเห็นแก่ตัวสักนิดนึงนะคะแต่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตจริงๆนะคะแต่ถ้าจะบอกว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาให้ค่าคุณได้แค่นั้นคือคบกันได้อยู่กันได้แต่ไม่ได้ให้การผูกมัดใดๆนี่คือสำหรับคนที่แค่เป็นแฟนกันแต่ถ้าคนที่เคยอยู่กินกันก็ย่อมหมายถึงว่าคุณจบกันแบบเรียบร้อยแล้วนะคะจบกันแบบ ความเห็นแก่ตัว ความเอาตัวเองสบายไว้ก่อนนะคะ อยากจบเพื่อความมั่นคงของตัวเองนี่ก็คือฝั่งเขานะคะเลือกที่จะลืมคุณไหมลืมค่ะลืมสนิทด้วยนะคะลืมคุณได้เลย เลือกที่จะเป็นฝ่ายทำร้ายใจคุณน่ะ เขาบอกมาว่าเขานั่นแหละอาจจะเห็นแก่ตัวสักนิดหนึ่งที่ทำร้ายจิตใจคุณแต่เขาต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะ ว้าวโอเคค่ะนะคะโอเค เขาไม่คิดจะเคลียร์ปัญหาอะไรใดๆกับคุณด้วย ปล่อยนิ่งเฉยไปอย่างนั้นนะคะนิ่งเฉยจริงๆไม่เคยหันหน้ามาเคลียร์แล้วก็ไม่เคยคิดจะเคลียร์นะคะ หนทางของเขามีหนทางเดียวก็คือความมั่นคงในชีวิตความสำเร็จในชีวิตเท่านั้นนะคะนี่คือฝั่งเขาค่ะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าบทสรุปของชาวราศีพิจิกนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า ความรักที่ไม่รู้จักเลือกความรักที่กักทั้งสองฝ่ายผลสรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องน่าจะมีฝ่ายหนึ่งนะคะที่ต้องเดินออกมานะคะ เรามองว่า ผลสรุปสุดท้ายชาวพิจิกคุณก็ยังมีความหวังกับตัวเองอยู่ดีนะคะคุณไม่เคยหมดหวังกับชีวิต นะคะคุณอาจจะคิดได้ว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งโอกาสคู่ของคุณยังไงก็ต้องมานะคะสักวันหนึ่งขอให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสำเร็จบ้างนะคะอะไรประมาณนั้น โอเคนะคะเขาบอกมาว่าชาวพิจิกค่ะคุณขอแค่โอกาสตัวเองมีชีวิตเนี่ยความเป็นอยู่ที่เพียบพร้อม ที่มั่นคงนะคะแล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวความรักดีๆก็จะตามมานี่คือบทสรุปของคุณนะคะ แล้วก็มีจริงด้วย เรามองว่ามีจริงด้วยโดยเฉพาะ คุณไม่ต้องการค่ะความรักที่ไม่รู้จักเลือกคุณไม่ต้องการความรักที่มันมีอะไรปกปิดปิดบังกันความรักที่ไม่รู้จักรับผิดชอบนะคะมีเรื่องราวของการทำอะไรลับหลังนับจากนี้ไปตัวเองมีความมั่นคงเมื่อไหร่ก็จะขอให้เจอความรักดีๆนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าคุณก็จะได้ความรักดีๆด้วยนะคะของชาวราศีพิจิกเดี๋ยวมาดูนะคะว่า มาดูกันค่ะ คนโสดนะคะ โสดพิจิก ตัวตนของคุณอีกแล้วทำไมเขาบอกมาว่าตัวตนของคุณคุณอยู่ได้อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะเหงาบ้างนะคะแต่คุณขออย่างเดียวจริงๆก็คือหนึ่งขอให้ชีวิตของตัวเองอ่ะดีกว่าอดีตที่ผ่านมานะคะชีวิตความเป็นอยู่ต้องดีกว่าอดีตที่ผ่านมามันต้องดีขึ้นนะคะตรงนี้แต่เราก็มองว่าเร็วๆนี้ของชาวราศีพิจิกคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะแต่ตัวตนของคุณคุณมองแต่ความสำเร็จของตัวเองเท่านั้นเอง นะคะคุณอยากจะได้ความสำเร็จ คุณอยากจะให้ชีวิตมันมั่นคงกับอดีตจากอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะจบกับความรักที่มันไม่ดีมาแล้วแย่ๆมาแล้วความรักที่มันคลุมเครือความรักที่เข้ามาหลอกลวงความรักที่มันไม่ชัดเจนความรักที่มีคนอื่นมีพันธะนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะคุณไม่ต้องการอีกต่อไปนะคะเรามองว่าชาวพิจิกสิ่งที่คุณหวังคือความมั่นคงในชีวิตคือต้องดีกว่าเก่า ตัวเองต้องได้ดีกว่าเก่านะคะตัวเองต้องได้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมานะคะตรงนี้คุณเคยทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนคนหนึ่ง ทุกอย่างด้วยถึงแม้ว่าจะเหนื่อยถึงแม้ว่า รู้อยู่แล้วว่าหนทางวันข้างหน้ามันมองไม่เห็นปลายทางที่สว่างคุณก็ทำนะคะแต่ตอนนี้คุณจะหันมาสนใจตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะของชาวราศีพิจิกนี่คือเขาฟ้องมานะคะ มาดูนะคะตรงนี้ มาดูค่ะ แต่เราก็มองว่าคุณก็น่าจะมีใครเข้ามาหาคุณแล้วนะ อาจจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนคุ้นเคยก็ได้ คนที่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้นะคะหรือความรู้สึกของคุณแวบแรกรู้สึกว่า เหมือนเคยเจอที่ไหนนะคะอะไรประมาณนั้น หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ต้องเปิดดูก่อน ว่าใช่ไหม มีคนเข้ามาจีบค่ะ เป็นคนมีตำหนิ มีคนเข้ามาชอบอะ มาชัดเจนด้วยนะคะของชาวราศีพิจิกแต่ทำไมคุณไม่เลือกก็ไม่ทราบได้ เรามองว่าคุณไม่เลือกอะเรามองว่าคุณไม่ชอบนะเรามองว่าคุณน่ะตอนนี้คุณอยากจะได้ความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า บอกแล้วว่าชาวพิจิกคุณอยากจะได้ ฐานะที่ต้องดีกว่าเก่าชีวิตต้องดีกว่าเก่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เรามองว่าคุณป้องกันตัวเองสุดๆอะไม่อยากให้ใครมาหลอกคุณอะนะคะ มาดูหน่อยนะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าตอนนี้ชาวราศีพิจิกคุณเริ่มมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองเริ่มมาเห็นคุณค่าของตัวเองเริ่มมาเห็นว่าตัวเองก็ยัง มีดีเหมือนคนอื่นนะคะสามารถทำอะไรก็ได้สามารถทำงานเก็บเงินก็ได้สามารถรวยด้วยตัวเองได้นะคะตรงนี้แต่ถ้าจะบอกว่า คุณไม่ค่อยจะกล้าเปิดใจด้วยอะนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะเป็นเพราะสาเหตุว่า ถ้าเปิดใจแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าช่วงนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเวลาคุณมีความรักต้องผ่านความคิดเห็นชอบของผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีส่วนด้วยนะคะ บางท่านพอมีแฟนนะคะ เหมือนกับว่าโอ้ยพ่อแม่ต้องเห็นชอบเห็นดีเห็นงามอะไรประมาณนี้นะคะแต่เรามองว่าเหนือสิ่งอื่นใดคงไม่เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ของคุณคือ 1คุณอยากได้ชีวิตที่ดีกว่าเก่าสมบูรณ์แบบกว่าเก่าเพราะคุณรู้แล้วว่าตัวตนของคุณ คุณมีคุณค่านะคะคุณมีคุณค่าคุณสามารถทำอะไรได้คุณรักตัวเองมากขึ้นถนอมตัวเองมากขึ้นนะคะตรงนี้ โอเคนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวราศีพิจิกคุณบอกว่า คุณไม่อยากจะไปเลี้ยงดูปูเสื่อใครแล้วอะคุณไม่อยากจะไปเปย์ใคร คุณไม่อยากจะได้ความรักที่มันมีแต่เรื่องของ เป็นฝ่ายเปย์เป็นฝ่ายดูแลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งความรักที่มันไม่ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาคุณบอกว่าคุณไม่ต้องการ โอ้โหกว่าจะหลุดพ้นแบบนั้นมาได้เรามองว่ากว่าคุณจะเป็นชาวพิจิกตอนนี้ได้คุณใช้ความอดทนอดกลั้นมากเลยอะนะคะที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่จะมากลับมาเป็นชาวพิจิกคนเดิมอะค่ะนะคะ จริงๆอะชาวพิจิกคุณมีคนเข้ามาอยู่แล้วล่ะ นะคะผ่านในชีวิตของคุณอะแต่คุณไม่เลือกที่จะมองเขาเลย นะคะคุณไม่เลือกที่จะสนใจด้วย เขาบอกว่าตอนนี้ชาวพิจิกสนใจอย่างเดียวจริงๆงาน เงินฐานะขอให้ตัวเองต้องดีกว่าเก่าเพราะตอนนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะของชาวราศีพิจิกเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะแต่เราก็เชื่อว่าชีวิตของคุณกำลังเริ่มได้ดีเริ่มดีกว่าเก่าที่ผ่านมาแล้วก็มันก็จะดีขึ้นนะคะตามสเต็ปตามขั้นตอนด้วยโอเคนะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีพิจิกค่ะราศีพิจิก ชีวิตของคุณก่อนหน้านี้ไม่ทราบคุณเจออะไรมานะคะแต่เรามองว่าตอนนี้พิจิกชีวิตของคุณกลับตาลปัตรอาจจะเริ่มได้ดีแล้วนะคะดีแล้วด้วยแล้วคุณก็ต้องการความมั่นคงคุณก็ต้องอะไรที่คุณต้องการอะไรที่ว่ามันมั่นคงมากกว่าเก่านะคะการเงินก็ต้องรวยกว่าเก่าการงานก็ต้องมั่นคงกว่าเก่าอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคแต่ถ้าเรื่องของความรักถ้าใครเข้ามาเราก็กลับมองว่า คุณก็เหมือนกับ ดูได้อะแต่คุณก็ไม่ชอบไหมอะเรามองว่าคุณไม่ชอบหรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะมันเหมือนกับว่าตอนนี้เวลาของคุณมีค่ามาก เวลาของคุณต้องให้กับงานเพราะตัวเองอยากจะได้ความมั่นคงนะคะไม่อยากให้โอกาสตรงนี้หลุดลอยไปนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพิจิกค่ะนะคะถ้าชาวพิจิกคุณต้องการความมั่นคงในชีวิตก็ขออวยพรให้คุณเจอประสบความสำเร็จนะคะขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องของความรักอยู่ที่ตัวตนของคุณคุณจะเปิดใจให้เขาอยู่ในสถานะไหน นะคะเป็นกัลยาณมิตรที่มาเกื้อกูลกันก็ได้เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันค่อยๆมองเห็นความดีซึ่งกันและกันก็ได้ด้วยนะคะอยู่ที่คุณเท่านั้นเองนะคะว่าจะจัดเขาอะนะคะอยู่ตรงไหนในพื้นที่ของหัวใจคุณนะคะโอเคค่ะไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะขออวยพรชาวพิจิกนะคะช่วงนี้ช่วง birthday นะคะขอให้คุณมี ความสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ